สวัสดีครับนี่เรามาอยู่กันที่ร้าน OM Fishing นี่เราก็รบกวนน้าเอ็มแต่เช้าเลย วันนี้เราจะมาดูนะครับวันนี้เราจะมาหาเหยื่อ ตะกั่วเคโลและ หนอน MR.PARN นะครับว่าจะมีอยู่ในร้านนี้นะครับ ร้านก็จะอยู่ แถวแถวลายันนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะร้าน ทิ้งไว้นะครับ เส้นทาง ตกปลาทุกชนิดเลยนะครับ มีแต่คันเบ็ด เต็มสวัสดีครับนายเอ็มครับสวัสดีครับ ร้านนี้อยู่ตรงไหนนะครับนายเอ็ม
เออ อยู่บ้านดอนครับข้างหลัง
ข้างหลังนะครับ
อยู่เยื้องๆกับเซเว่นเข้าปากทางหาดลายันครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับร้านก็มีอุปกรณ์หลากหลายชนิดเลยนะครับสามารถมาเลือกชมกันได้เลย ตรงนี้เราจะมาดู สิ่งที่เราตามหากันอยู่ อยู่ไหนเอ่ย ผมขอ ตะกั่วMR.PARN
อ๋อครับ
แล้วก็เหยื่อMR.PARNถุงหนึ่งครับ
ได้ครับ สีอะไรครับ
เอาสีนี้ก็ได้ครับซ้ายมือก็ได้ครับ นี่ครับ หนึ่งถุงแล้วก็ตะกั่ว15 กรัม
5 กรัมครับ
ครับผม
ใจเย็นนะพอดี
ครับผมได้ครับได้ครับ โอเค นะครับเหยื่อมีเหยื่อ micro jig แล้วก็เบ็ดตา micro jig แล้วก็เหยื่อMR.PARNนะครับก็ทางร้านก็มีทุกอย่างนะครับตั้งแต่มี micro jig หนอนเคโล งาน cast แล้วก็สาย นี่สายอะไรนะครับ
สายบีสายช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต มีทุกอย่างทุกประเภทนะครับ แล้วก็มีโย
ครับ
สามารถติดต่อทางร้านได้เลย ก็สามารถสั่งของกับทางร้านได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับทางเฟซส่วนตัวหรือเพจร้านก็ได้ครับ
ครับผมก็เพจร้านก็เป็น OM Fishing
ครับผม
ครับผม
จริง
ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านน้าเอก
นะนางเอก
ครับผมน้าเอกนะครับ มีทุกอย่างนะครับผมตั้งแต่งานหน้าดินก็มี ที่สำคัญร้านมีสแกนคนละครึ่งด้วย
มีครับผม
ดีเลยครับมีสแกนคนละครึ่งด้วยครับผม ลองเข้ามานะครับผมโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วครับจอดรถเรียบร้อยกำลังเดินทางเข้าสู่หมาย สะพานสารสินนะครับผม ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมแนว Carolina Rig เราจะมาลองใช้เหยื่อของ MR.PARNและตะกั่วMR.PARNนะครับจากที่เราไปซื้อจากร้าน OM Fishing หรือร้านของพี่เอกนะครับ ยังไงก็ฝากร้านของพี่เอกด้วยนะครับ OM Fishing มีอุปกรณ์ทุกประเภทเลยนะครับตั้งแต่หน้าดิน งานหมึกงาน cast งานเคโล ทุกอย่างครับหรือว่าสามารถหา ซื้อได้นะครับ สามารถเข้าไปสอบถามได้ว่ารอกวันนี้มีหรือเปล่า คันเบ็ดแบบนี้มีหรือเปล่า สามารถเข้าไปติดต่อทางเพจได้เลย OM Fishing เดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ให้นะครับ โอเคคราวนี้เราก็จะเดินเข้าสู่หมายแล้วนะครับ ครับ พบกับช่องตกปลากะป๋องนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สะพานสารสิน ฝั่งขาออกนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้จะมี วันนี้จะมีคัน โอคุม่านะครับโอคุม่า K1 โอคุม่า K1 นะครับผม แล้วก็จะใช้เป็น ตะกั่ว MR.PARN แล้วก็เหยื่อ ของMR.PARN นะครับ เหยื่อMR.PARN เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อมาจากร้าน OM Fishing นะครับ เป็นตะกั่ว แล้วก็เหยื่อนะครับ ยังไงก็ขอฝาก สินค้าด้วยนะครับผมของMR.PARNทำเองนะครับผมทั้งตะกั่วแล้วก็ เหยื่อเคโลตะกั่วของเขาจะมี8กรัม12กรัม แล้วก็15กรัมนะครับ3ขนาดสามารถ เข้าไปติดตามชมได้หรือว่าสั่งทางเพจได้นะครับ แล้วก็ขอฝากร้าน OM Fishing ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้างผลงานวันนี้ โอเค ปลาตัวแรกมานะครับผม เก่านะครับ เหยื่อMR.PARN ตัวนี้ไม่ได้ไซส์นะครับขออนุญาตปล่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนนะครับ ตัวที่3มาแล้วครับ แก้เกมครับ ก็มีเหยื่อMR.PARN แล้วก็เหยื่อนักกล้วยB1นะครับ แก้เกมใหม่ ก็ประสบความสำเร็จครับผมได้มาแล้วครับ กระมง เรียบต่อกันเลยครับ มาแล้วครับ ตัวที่สี่ครับผม ไม่มีคลิปอีกแล้วครับปิดกล้องปลาจะกินดีมากนะครับ เปิดกล้องเมื่อไหร่ ไม่กินเลยครับ วันนี้เราจะ ตกปล่อยตกปล่อยนะครับเราไม่เอานำกลับบ้านนะครับ วันนี้มาพักผ่อน ตามสไตล์นะครับผม โอเคปล่อยก่อนนะครับ ตัวที่ห้ามาแล้วครับ นี่ยังไม่ต้องปลาเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ไซส์เราปล่อยนะครับ ไซส์เล็ก